สวัสดีครับวันนี้ผมเป็นโมรถ จักรยานฝูยู่นะครับจักรยานไฟฟ้าฝูยู่นะครับก็ ที่โมก็จะเป็นกล่องตัว E 72130 ตัวใหญ่นะครับแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับล้อไม่ต้องเปลี่ยนนะครับรถก็วิ่งความเร็ว 5-60 สบายๆนะครับวิ่งส่งของนะครับ ลูกค้าก็ต้องการเพิ่มก็มีตัวยึดมือถือด้านหน้านี่แล้วก็ที่แขวนของตรงนี้นะครับที่แขวนของนะเดี๋ยว เราจะไปทำแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะไปเทสกันดูนะครับโอเคครับ ครับก็ผมได้ต่อกล่องเสร็จแล้วนะครับสรุปกล่องผมใช้ 7250 แล้วกันเพราะว่าตอนแรกจะใช้ 72ตัว 72130 นะครับขนาดมันเท่ากัน 7250 มันล้อมันเป็นล้อเดิมไง ผมก็เลยมาใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับก็จะไล่เมนสายให้ดูก่อนว่าสายนี้ตัวสายมันจะมีอะไรบ้างครับเริ่มต้นเลยก็มีสายสีดำสีแดงคู่นี้จะเข้ากล่องจะเป็นสายตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งผมใช้สายเป็นซิลิโคนนะครับประมาณเบอร์ 10 นะครับนี่เบอร์ 10 เบอร์ 10 นะครับก็ใช้เป็นปลั๊ก ตัว TX90 นะครับเพราะว่าจะทำการถอดแบต เวลาจะเอาไปชาร์จข้างนอกนะครับก็จะทำชุดชาร์จให้ตัวลูกค้าไปด้วยนะครับแล้วก็ปลั๊กต่อไปก็เป็นปลั๊กชาร์จสำหรับชาร์จในรถ นะครับวนไปชาร์จแบบว่าไม่ต้องถอดแบตนะครับส่วนสายต่อไปที่ต่อร่วมกันก็จะเป็นสายตัวไฟเลี้ยงระบบนะครับไฟเลี้ยงระบบจะเข้าสายในชุดนี้10 พิน ในนี้ครับจะเป็นสีดำสีแดงนะครับส่วนอีกฟากนึงนะครับจะเป็นสีเหลืองกับสีดำเข้าไปกับตัวชุดเมนนะครับเพราะว่าสายแต่ละเส้นในสายพินเนี้ยมันมีความใหญ่ไม่เท่ากันมันก็เลยสีดำสีเหลืองเนี่ยมันใหญ่เขาก็เลยคงเอาสายเส้นที่ใหญ่ที่สุดเป็นไฟเลี้ยงระบบนะครับสายที่อยู่ข้างๆตัวกล่องเนี่ยแต่ว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับมันก็มีสายไฟด้านหลังนะครับซึ่งจะเป็น ไฟลบนะครับแล้วก็เป็นไฟเบรกนะครับไฟมันไม่ถึงกับไฟเบรกมันเป็นไฟแช่นะครับ ไฟแช่ถอยหลังตอนเราเปิดไฟหน้าด้านหลังมันจะขึ้นแช่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายกับไฟเลี้ยวขวานะครับ โอเคสายต่อไปก็จะเป็นสายกับตัวกล่องนะครับตัวกล่องเนี่ยย้ำนิดนึงว่าอาจจะมีการกลับสายมอเตอร์เล็กน้อยก็คือเราจะต้องกลับสายมอเตอร์สีเหลืองกับสีเขียวนะครับถ้าเป็นกล่องรุ่นนี้นะไม่ใช่กล่องตัว G ถ้าตัว G ที่มันมีสายสีขาวอ่ะ ทิกหากันเนี่ยคือโอเคอันนั้นจะเอาไว้กรณีแบบว่าเซตระหว่างล้อกับกล่องแต่ตัวนี้มันไม่ต้องเซตกับล้อกับกล่องนะครับหรือว่าเราต้องใช้การกลับสายเอาเองนะครับการกลับสายเอาเองก็คือ คือทำให้มันเดินหน้าหรือถอยหลังหรือว่าองศาของล้อแต่ละตัวมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้นี่ผมกลับสายสีเหลืองกับสีเขียวเนาะสีน้ำเงินผมไม่ได้กลับให้ดูก่อนนะครับถ้ากลับสายตรงนี้ผมต้องกลับสายที่ Hall sensor ด้วยนะครับเหลืองกับเขียวนะครับเหลืองกับเขียวกลับกันไอ้โทษทีเหลืองกับเขียวกลับกันถูกแล้ว นะฮะแล้วก็อันนี้เหลืองกับเขียวเห็นไหมด้านหน้ากับด้านข้างกลับกันสีน้ำเงินอยู่เหมือนเดิมนะครับอันนี้ต้องระวังด้วยนะครับใส่สายแจ็คไม่แน่นนี่คือใส่สายแจ็คไม่แน่นมันปูดออกมานะเดี๋ยวต้องไปลองใส่ใหม่นะครับอันนี้เพราะว่าบางทีถ้าเราใส่แจ็คไม่แน่นเนี่ย มันจะเกิดอาการรถกระตุกสะดุดนะครับ กระตุกสะดุดก็หมายความว่าคล้ายๆเหมือน Hall sensor ประมาณว่าเสียนะครับลองดูก็ได้ถ้ามีรถจักรยานแล้วลองสายเนี่ยหายไปเส้นหนึ่งนะบางทีตอนออกตัวนี้มอเตอร์จะดังกึกกากกึกกากมอเตอร์กระตุกนะครับก็เกิดจากการใส่สายตัวนี้ไม่แน่นหรือใส่สายไม่ถูกกับสายไม่ถูกนะครับโอเคไปดูสายต่อไปในกลุ่มของสายที่อยู่ในกล่องนะครับก็จะเริ่มจากตัวสายไฟเลี้ยงของมันก็จะเป็นไฟสวิตช์นะครับเป็นสีแดงสายของตัวของฟูยูก็เป็นสีแดงนะครับของตัวกล่องก็เป็นสีแดงนะครับต่อไปก็จะเป็นสายตัวเบรกนะครับเบรกตัวนี้จะเป็น สีออกม่วงนะโอเคแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวสีเหลืองนะครับ ย้ำนิดนึงว่ารถตัวฟูยูไม่ได้เป็นไฟ 12 โวลต์มาเลี้ยงในการเบรกนะครับคือเขาใช้ไฟลบในการเบรกก็คือเบรก low เบรก low ก็คือการ trig ไฟลบเพื่อป้อนคำสั่งเบรกให้ พลังงานล้อเจนเข้ากล่องเพื่อออกไปชาร์จแบตเตอรี่หรือว่า เป็นการตัดระบบการเร่งคันเร่งคือถ้าเรากดตัวเบรกนี่ก็คันเร่งมันก็จะไม่เร่งก็จะตัดคันเร่งออกไปเลยนะครับ โอเคต่อไปก็จะเป็นสายตัวไมค์วัดรอบนะครับไมค์วัดรอบของตัว 7250 เนี่ยจะเป็นไมค์วัดรอบแบบอนาล็อกพูดง่ายๆก็คือแบบว่าเป็นพันเฉยๆนะไม่ได้เป็นแบบว่า เป็นซอยทอทูธนะอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นพันจ่ายก็คือแบบอนาล็อกก็สามารถเสียบสายตัวสีฟ้ากับตัวสีเหลืองแต้มดำได้เลยนะครับก็จะเป็นสายตัวสัญญาณ ตัวมาวัดความเร็วนะครับมาตรวัดความเร็วอาจจะแข็งนิดนึงหรืออ่อนนิดนึงก็ขึ้นอยู่กับตัว มิเตอร์ของแต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันบางรุ่นก็สามารถจูนและปรับแต่งได้นะครับแล้วก็มีสายสำหรับ trig ในการเปลี่ยนความแรงบางรุ่นก็ไม่มีแล้วแต่นะครับ ส่วนเรื่องของตัวนี้จะเป็นสายในเรื่องของคันเร่งนะครับสายคันเร่งเนี่ยจริงๆแล้วที่ตัวกล่องมันจะมี3สีใช่ไหมมันจะมีสีดำสีเขียวสีแดงนะครับแต่ว่าสายตัวนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับสีแดงนะครับเป็นไฟบวก5โวลต์นะครับส่วนตัวนี้ก็จะต้องไปใช้กับสีชมพูของฟูยูนะครับส่วนสีน้ำตาลสีเขียวก็อยู่เหมือนเดิมสีเขียวโทษทีสีเขียวก็อยู่ตรงกลางเหมือนเดิมนะครับก็ฟูยูก็เป็นสีเขียวนะครับส่วนสีดำเป็นกาวนะครับสีดำเป็นกาวตัวนี้เป็นสีเทานะครับ ก็ดูสายเอานะครับถ้าบางคนดูแล้วไม่เหมือนนะครับโอเคครับต่อไปเป็นสายเกียร์นะครับสายเกียร์เนี่ยบางคนสงสัยมากเลยว่าเอ้ยทำไมมันมีที่ต้นทางมี3เส้นนะครับนะต้นทางมี3เส้นแต่ว่าปลายทางมี2เส้นนะครับไม่ต้องห่วงนะครับใช้2เส้นด้านข้างได้เลยตรงกลางไม่ต้องใช้เพราะว่าตรงกลางมันเป็นสายกาวซะส่วนใหญ่นะครับบางทีก็คือเอาไฟลบจากตัวเมนมันเข้าระบบชุดสายแพรมันแล้วเลยไม่จำเป็นต้องใช้นะครับส่วนสายอย่างอื่นตรงนี้ที่เราไม่ได้ต่อนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ว่ามีสายอะไรบ้างครับ นี้เป็นสายชุดกันขโมยนะครับกันขโมยเนี่ยส่วนใหญ่แล้ว ถ้าเราใช้แบตเตอรี่ 72 โวลต์แล้วในการขโมยเราต้องถอดออกนะครับ เพราะว่าการขโมยเนี่ยมันรับได้แค่ 48-60 โวลต์นะครับ มากกว่านั้นมันจะมีปัญหานะครับ ตัวสายต่อไปนี้ สายขาวนะครับ สายขาวเนี่ยมันเป็นสายตัว คืนพลังงาน gen พลังงานนะครับ ถ้าเกิดเราเสียบสายขาวเข้าหากันนะครับ มันจะดึงรถเวลาเบรกมันจะดึงแล้วมันจะ gen พลังงานกลับมานะครับ โอเค ถ้าเราถอดมันก็เบรกแค่ตัดระบบเฉยๆนะครับ ส่วนสายตัวคู่นี้นะครับ มันเป็นสายตัวออกโลกับออกแรงกับไม่ออกกระชากกับไม่กระชากพูดง่ายคือ soft start นั่นแหละ ถ้าเราเสียบปลั๊กปุ๊บมันจะออกนิ่ม ถ้าเราถอดปลั๊กมันจะออกแรงนะครับ แล้วแต่คนนะ อันนี้ก็เป็นโค้ดในการต่อไม้วัดรอบอีกโค้ดหนึ่งนะ บางทีก็ไม่ได้ใช้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นชุด พูดง่ายก็คือเหมือนพวก สาย cruise control อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้ อันนี้จะเป็นสายถอยหลังนะครับ คู่นี้ จะเป็นสายถอยหลัง ตัวนี้ก็จะเป็นเบรก high เบรก high ที่ผมบอกตอนแรกว่ามันเป็นไฟ 12 โวลต์นะครับ ในการ เบรกนะฮะ โอเค ส่วนเรื่องสายอื่นๆก็ครบหมดแล้วล่ะครับ ก็ไม่มีอะไรมากมาย ก็มีเพิ่มเติมมีตอนนี้ผมก็จะใส่มิเตอร์ด้านหน้านี่ มิเตอร์วัดโวลต์ก็จะต่อเข้ากับสวิตช์กุญแจครับ บวกจากสวิตช์กุญแจแล้วก็ลบกาวที่ใดที่ 1 ก็จบแล้วนะครับ อันอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับ รถคันนี้ก็ เดี๋ยวประกอบก็เสร็จวิ่งได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราประกอบเสร็จแล้วไปลองวิ่งกันดูนะครับ โอเคครับ ก็มันจะมีที่ชาร์จนะครับ ตัวตัดแล้วก็มีตัวกระจกมองข้างนะครับ ก็ยึดโทรศัพท์ไปแล้ว แล้วก็แบตเตอรี่คือเดี๋ยวผมจะให้ปลั๊กอีกตัวไว้เวลาถอด นะครับมันคือแบบยกออกได้เข้าออกเงี้ย ยกออกก็คือถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จข้างบนนะ ยกออกขึ้นเข้าออกได้ เวลาแบบว่า จะแบบไปชาร์จในบางคนอยู่หอหรืออยู่ตึกนะครับ โอเคนะครับ ป่ะเดี๋ยวไปลองเกียร์หนึ่งก่อนฟังเสียงก่อน เกียร์หนึ่งครับ เกียร์สอง เกียร์สาม จะบอกก่อนว่าตัวนี้มันยังใช้ล้อเดิมอยู่นะ ผมไม่ได้เปลี่ยนล้อเบรกก่อน ล้อเดิมชุดน้ำเดิมนะครับ งบเลยถูกนะ งบเลยใช้แค่ประมาณ 18,000 รวมรถนะ เพราะว่าเรามีแค่แบตเตอรี่ เปลี่ยนแบตเตอรี่ เปลี่ยนที่ชาร์จนะ ล้อเป็นฟูยู่นะครับ ตัวนี้ตีมา 500 วัตต์ครับ นะครับ ตีแต่ 500 วัตต์แต่วัตต์จริง 500 หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะแรงไหมนะครับ ชุดสเตอร์โซ่เหมือนเดิม สามารถต่อใส่ขาปั่นได้เหมือนเดิมนะ ล้อหน้าเป็นแม็กเหมือนเดิมนะครับ ไฟหน้าสว่างโล่โล่ นะครับไปดู เดี๋ยวไปลองขับดูว่าเป็นยังไง นะครับ โอเค ความเร็วจะเท่าไหร่นอ แต่เรื่องตัวมิเตอร์นี่ผมแถมให้แต่ผมยังไม่ได้ใส่ โอเค ล็อกฝาไม่แน่นมา เกียร์หนึ่งก่อนเลย โอ้ ดึง 500 นี่ ถือว่าดึงนะ ขึ้นเขาอะไรสบายครับ โอ้โห ดึงมาก ดึงมาก ไปไปอ้าว น้ำมาแล้ว น้ำมาโคตรเร็วอ่ะ เมื่อกี้ผมลองขี่น้ำไม่มี ตอนนี้น้ำมีแล้ว โอ้โห รู้สึกว่าน้ำขึ้นเร็วมาก เดี๋ยวเราค่อยย่องๆไว้ก่อนนะ คือมาน้ำบ้านผมมันขึ้นแต่มันขึ้นขึ้นลงลงมันก็เลยแบบ ไม่ค่อยห่วงเรื่องตรงนั้นเท่าไหร่ รถไฟฟ้ามันลุยน้ำได้เดิมๆแต่ว่า ไม่ควรท่วมเกินยางเพราะว่าบางทีรถบางรุ่นเนี่ยมันใส่เอาไว้แล้วก็เหมือนประมาณว่า ไม่มีชุดกันน้ำอ่ะพูดง่ายๆชุดกันน้ำไม่ดีซีลิโคนไม่ดีนะ โอเคซีลิโคนไม่ดีมันอาจจะทำให้ตัว กันน้ำมีปัญหาได้นะครับโอเค ลองไปเรื่อยๆก่อนสลัดน้ำมารถเป็นรถใหม่ ไม่อยากโดนน้ำ อันนี้ก็ดังจุบลมอีกแล้ว เดี๋ยวต้องขยับจุบลมใหม่จุบลมฟาดกับชุดดิส มีเสียงนะแก๊บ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 น้ำกำลังมาแล้ว ผมได้ลองอีกเดี๋ยวเดียวเดี๋ยวก็ลองไม่ได้ มาเห่าเลย ก็ ล้อเดิมของมันความเร็วสัก5 ถึง 60ผมว่าโอเคนะครับแบตเตอรี่เป็น72โวลต์นะ คืองบ 18,000 รวมรถรวมของทุกอย่างรวมเฟอร์ทุกอย่างเนี่ยก็ถือว่า ก็ถูกนะ รถมันเป็นดิสนะครับโอเคเราใช้งานได้จริงๆได้นะ วิ่งส่ง Delivery ได้แป๊บหนึ่งนะ เอาละ ไปดูเรื่องจุบลมบางทีจุบลมนี่แหละปัญหา ขันจุบลมไม่แน่นไปฟาดกับตรงนู้นตรงนี้ได้ โอเคเดี๋ยวหมุนจุบลมกัน ค่อยๆหมุนเดี๋ยวยางรั่ว โอเคไป คันนี้น่าจะไม่มีเสียงละ เอาละเงียบครับ ปัญหาเรื่องจุบลมฟาดนี่ผมเจอบ่อยมากเลย เอาละ คือขี่อารมณ์ก็ แรงบิดเยอะนะครับเนี่ยนี่เกียร์หนึ่งก็วิ่งประมาณ 35 40ได้อยู่ นี่เกียร์หนึ่ง เกียร์สองก็จะประมาณ50ตัดเกียร์สองเลย50 50หน่อยๆไว้เกียร์สามก็60อย่าลืมว่าของ GPS เนี่ยมันเร็วนะ มันค่อนข้างเร็วถ้าเป็นเทียบของ GPS นะ รถก็มีกระจกสองข้างแต่ผมยังไม่ได้ใส่เนาะ แค่ลองมีไฟหน้าไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา โอ้ค่อนข้างดังเสียงแต่ โอ้โห ถือว่าดังมาก แต่ดังมาก มา จะไปลองเกียร์สามกันเลยดีกว่าถนน นะครับโอเค โอ้ ล้อเดิมนะครับอันนี้ โอ้ก็วิ่งนะเนี่ย ประมาณ60อะครับ โอ้60 บาทด้วยครับ ถือว่า ล้อตัวฝูยู่ไม่ต้องเปลี่ยน เพิ่มแค่แบตจากกล่องก็ถือว่าวิ่งเร็วมากเลย นี่เป็นกล่อง7250นะครับ เบรกและรถ เบรกหน้าเป็นดิสนะ เบรกเพิ่งจะใช้จะได้ยินเสียง เจาะรูเวลาเราเบรก มีรถมองเลยรถสวย ไปไหนไปไหน
ไปวัดกำแพง
เซ็ตรถกันลองรถลองรถ แรงแรง สบายครับ เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ก็50-60สบาย จะแซงมอเตอร์ไซค์หรือจะวิ่งผ่าเฮ้ยไม่ได้ผ่าดิวิ่งตอนออกไฟแดงอะไรเงี้ยก็ไม่ต้องกลัวว่าเราจะอยู่คันท้ายเนาะ อยู่คันหน้าแน่นอนกลับรถก่อนเน่ ไปดูขากลับต่อ ปึ๊บ ไปแล้วไปแล้วนี่ยกนิ้วให้ด้วยโอ้ยมอเตอร์ไซค์ยกนิ้วอะสุดยอดไปละ อ๋อ50-60สบายครับ ก้าวต้องเบาก่อนตรงนี้เพราะว่า เดี๋ยวมันมีรถออกมาอันตราย นี่ไม่ได้มองไปต่อเลยครับ คือแบตตัวนี้เป็น15แอมป์ ถ้าวิ่งกันจริงๆก็ถ้าเป็นล้อเดิมครับ ผมคิดว่าน่าจะ40กิโลนี่เหลือๆนะครับเพราะความเร็วมันไม่สูงมันไม่ได้กินแอมป์เยอะ ผมเคยลองวัดแล้วกล่องตัวนี้กินแอมป์ไม่เยอะนะครับ60ขับสบาย รถฝูยู่นี่คืออารมณ์ว่า หนึบ หนึบ เนี่ย แซงมอเตอร์ไซค์แบบโอ้สบายอะ ก็คือ70มอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์ต้องวิ่งประมาณ70อะ70กว่าเพราะทีเบสมันค่อนข้างจะแข็งอยู่ เอาละ เดี๋ยวเข้าซอยครับ สมบูรณ์ครับเหลือแต่ก็ติดมิเตอร์วัดโวลต์ให้ตรงนี้นะครับ กันน้ำไว้ ติดมิเตอร์วัดโวลต์แล้วก็ ประกอบ อย่างอื่นก็เสร็จพร้อมส่งงานได้แล้ว คราวนี้ก็ไม่ต้อง ห่วงว่า รถจะมีปัญหา จุดยึดมือถือก็มองเห็นได้ชัดครับ แฮนด์อย่างนี้กับชุดยึดมือถือชุดนี้ถือว่าโอ work เหมาะสมกันดี ทำเป็นเล่นไม่ได้ขับรถนานๆนี้น้ำตาไหลเลยเนี่ย <laughs> น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ เริ่มข้ามถนนแล้ว น้ำขึ้นตอนเย็นนะแต่ว่าตอนนี้ก็คือว่าขึ้นน้อยลงถ้าปกตินี่ก็ ท่วมหมดเลยนะครับแถวนี้นะคือที่ผมเคยทำคลิปนะท่วมแม้ที่เห็นข้างๆเนี่ยท่วมยันมุ้งฮะก็ท่วมประมาณตรงนี้มันฟุตหนึ่ง ตรงหน้าโรงงานผมมีประมาณ50เซน นะครับท่วมแปะจนถึงโรงงานเลยนะครับ ท่วมแปะถึงโรงงานเลย เห็นไหมเมื่อกี้มีหน่อยเดียวตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว ต้องค่อยๆแล้วย่องๆฮะ ย่องก่อน ก็เดี๋ยวก็เช็ดทำความสะอาดครับเตรียมส่งลูกค้าได้เลย เรียบร้อยครับจบที่ 18,000 นะฮะรถทั้งคัน รวมที่ยุ่งที่ยึดด้วยที่ชาร์จแบตเตอรี่นะความเร็ว 60-70 สมบูรณ์ ก็สูงอายุขี่ได้วัยรุ่นก็ขี่ได้นะครับแต่ว่าเด็กไม่แนะนำผู้หญิงขี่ได้นะฮะ ไม่แนะนำเพราะว่าขี่เดิมๆดีกว่าถ้าเด็กนะฮะ อันนี้มันแรงเกินไป อ๋อไปแล้ว เดี๋ยวไปดูความเร็ว พีคกัน ความเร็วพีคนะครับ ป๊าด64ได้อยู่ ความเร็ว64ครับแต่ลืมดูไมค์ไปเนาะไมค์ข้างล่างเพราะว่าตัวของมือถือมันบังอยู่นะครับก็โอเคนะครับรถรุ่นนี้นะครับล้อเดิมนะครับ งบ 18,000นะของมีอะไรบ้างเห็นแล้วใช่ไหม นะครับก็กล่อง1ใบเพิ่มกล่องไปแล้วก็แบตเตอรี่72โวลต์พร้อมเครื่องชาร์จนะครับแล้วก็เพิ่มไอตัวแฝนข้างหน้ากับตัวยึดมือถือแค่นั้นนะครับ ป่ะโอเคถ้าสนใจก็ติดต่อทางลิงก์ในเพจได้เลยนะครับสวัสดีครับ